สมมุตินะครับ ถ้าคุณกำลังขับรถ F1 อยู่ในสนามที่เร็วระดับ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วจู่ๆมีรถอีกคันอยู่ข้างหน้า ที่ดูเหมือนจะขับช้าและแปลกๆ หรือแย่กว่านั้น อยู่ผิดตำแหน่งบังลายคุณพอดี สิ่งที่คุณอยากจะทำคืออะไรครับ หลายคนอาจจะคิดว่ากดแตรสิ รออะไร เพราะในชีวิตประจำวัน เราชินกับการกดแตรเป็นการเตือน หรือบอกอะไรบางอย่างให้คนรอบข้างรู้ แต่รถ F1 นะครับไม่มีแตรครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด มันไม่มีแตรเลยแม้แต่นิดเดียว วันนี้นะครับเราจะมาหาคำตอบกันว่าทำไมรถที่มีเทคโนโลยีล้ำขนาดนี้ ถึงกลับไม่มีของพื้นฐานอย่างแตร และการไม่มีแตรในโลกของ F1 มันสะท้อนให้เห็นอะไรที่ลึกกว่านั้นอีกบ้าง ตอบง่ายๆสั้นๆก่อนเลยนะครับ รถ F1 ไม่มีแตรเหมือนรถยนต์ทั่วไปที่เราคุ้นเคยครับ แต่ตามข้อบังคับทางเทคนิคของ FIA นะครับ ซึ่งเป็นองค์กรควบคุมการแข่งขันฟอร์มูล่าวันก็ไม่ได้มีข้อกำหนดใดๆนะครับ ที่บังคับให้รถแข่งนะครับ ต้องติดตั้งแตรเหมือนรถถนนทั่วไป แต่ทุกอย่างนะครับ มันมีเหตุผลของมันอยู่ครับ เหตุผลแรกนะครับ เรื่องน้ำหนัก ในโลกของฟอร์มูล่าวันนะครับ ทุกกรัมมีความสำคัญ วิศวกรนะครับใช้เวลาหลายเดือนเพื่อลดน้ำหนักรถเพียงไม่กี่กิโลกรัม การเพิ่มแตรนะครับที่อาจหนักประมาณ 300-500 กรัม ถือว่าเป็นการทำลายปรัชญาการออกแบบโดยสิ้นเชิงครับ เหตุผลที่ 2 นะครับ คือเรื่องความจำเป็น บนสนามแข่งฟอร์มูล่าวันนะครับ การสื่อสารระหว่างนักแข่งไม่ได้ใช้เสียงแตรครับ แต่ใช้ระบบธงสีต่างๆ และระบบวิทยุสื่อสารระหว่างนักแข่งกับทีม นักแข่งนะครับสื่อสารกันผ่านการใช้กระจกมองหลัง การดูไฟสัญญาณ และการรู้จักตำแหน่งของคู่แข่งผ่านประสบการณ์และสัญชาตญาณครับ เหตุผลที่ 3 ครับคือเรื่องของเสียงเครื่องยนต์ รถฟอร์มูล่าวันในยุคปัจจุบันนะครับ ใช้เครื่องยนต์ V6 ไฮบริด 1,600 ซีซี ที่สร้างเสียงดังถึง 130 เดซิเบล เสียงแตรใดๆนะครับ จะถูกกลบไปด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์และเสียงลมที่พัดผ่านตัวรถด้วยความเร็วสูงครับ แต่หากมามองในมุมทางประวัติศาสตร์นะครับ มีความน่าสนใจว่ายุคแรกๆของการแข่งขันรถยนต์ในช่วงปี 1900 ต้นๆนะครับ รถแข่งบางคันนะครับ จริงๆแล้วมีแตรครับ แต่ไม่ใช่เพื่อการสื่อสารบนสนามแข่งครับ แต่เป็นข้อกำหนดของกฎหมายการจราจรในแต่ละประเทศ เมื่อรถแข่งเหล่านั้นนะครับ ต้องขับผ่านถนนสาธารณะเพื่อไปยังสนามแข่งครับ ในยุคทองของกลางปีช่วงปี 1950 ถึง 1960 มีเรื่องเล่าว่า นักแข่งบางคนนะครับ ใช้เสียงเครื่องยนต์เป็นสื่อสาร โดยการเปลี่ยนความเร็วรอบเครื่องยนต์อย่างมีจังหวะ แต่วิธีนี้นะครับไม่ใช่มาตรฐาน และไม่ได้ถูกบันทึกไว้อย่างเป็นทางการครับ และสมัยก่อนนะครับ ระบบสื่อสารที่ใช้แทนแตรคืออะไร นักแข่งฟอร์มูล่าวันนะครับใช้ภาษากายหลายรูปแบบ การแกว่งรถซ้ายขวาเบาๆ เป็นสัญญาณบอกให้รถข้างหลังรู้ว่ากำลังจะเปลี่ยนเลน การชะลอความเร็วอย่างกระทันหันอาจเป็นการแสดงความไม่พอใจ หรือการเตือนรถข้างหลัง มาในปัจจุบันนะครับ นักแข่งนะครับมีระบบสื่อสารกับทีม pit crew คอยให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์การแข่งขัน อุณหภูมิยาง กลยุทธ์ และการเตือนเหตุอันตราย การสื่อสารนี้นะครับทำผ่านหูฟังและไมโครโฟนที่ติดตั้งในหมวกกันน็อกของนักแข่งครับ ระบบเทเลเมทรีหรือการส่งข้อมูลทางไกล ก็ทำหน้าที่สำคัญครับ ทีมนะครับสามารถติดตามการทำงานของรถแบบเรียลไทม์และส่งคำแนะนำไปยังนักแข่งได้ทันทีทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากกว่าระบบแตรแบบดั้งเดิมครับ มีข้อยกเว้นน่าสนใจหนึ่งข้อนะครับ นั่นคือรถ safety car และรถ medical ที่ใช้ในการแข่งขันฟอร์มูล่าวันรถเหล่านี้นะครับมีแตรและไซเรนเพื่อการสื่อสารและเตือนภัย เพราะมันคือรถถนนที่ถูกดัดแปลงมาใช้ในสนามแข่งครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ในการทดสอบหรือการสาธิต บางครั้งนะครับ ทีมอาจติดตั้งอุปกรณ์เสียงเพิ่มเติม แต่นั่นนะครับไม่ใช่เสียงแตรในความหมายแบบดั้งเดิม แต่เป็นระบบเสียงเพื่อการแสดงหรือการสื่อสารครับ วิวัฒนาการของเสียงรถแข่งไม่สามารถข้ามประเด็นนี้ไปได้เลยครับ ในยุคเครื่องยนต์ V8 ธรรมชาติ ก่อนปี 2014 เสียงของรถฟอร์มูล่าวันนะครับดังสนั่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นักแข่งนะครับสามารถระบุคู่แข่งได้จากเสียงเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียว เมื่อเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์เทอร์โบไฮบริดในปี 2014 เสียงมันเงียบลงมากครับ และมีความซับซ้อนมากขึ้น การผสมผสานระหว่างเสียงเครื่องยนต์สันดาปเสียงเทอร์โบชาร์เจอร์ และเสียงมอเตอร์ไฟฟ้า สร้างซิมโฟนีแห่งเทคโนโลยีที่มีเสน่ห์ในแบบของมันเองครับ การไม่มีแตรนะครับไม่ได้หมายความว่าการแข่งขันฟอร์มูล่าวันจะไม่ปลอดภัย ตรงกันข้ามครับ ระบบความปลอดภัยในฟอร์มูล่าวันนะครับเป็นระบบที่ซับซ้อน และมีประสิทธิภาพสูงสุดในโลกกีฬายานยนต์ครับ จากระบบ Halo ที่ปกป้องศีรษะนักแข่ง โครงสร้างหลักแบบโมโนคอกที่ทำหน้าที่ปกป้องลำตัวนักแข่ง ทุกอย่างนะครับถูกออกแบบมาเพื่อความปลอดภัย โดยไม่ต้องพึ่งพาแตรครับ มาร์แชลหรือเจ้าหน้าที่สนามนะครับ ก็มีระบบสื่อสารที่ทันสมัย พวกเขานะครับใช้วิทยุสื่อสารระหว่างกัน และมีระบบธงสีนะครับที่เป็นมาตรฐานสากล เมื่อเกิดเหตุอันตราย การสื่อสารเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำครับ เซอร์แจ็คกี้สจวตนักแข่งในตำนานเคยกล่าวไว้ว่า ในยุคที่เขาแข่งนะครับ การสื่อสารระหว่างนักแข่งเป็นเรื่องของการอ่านการเคลื่อนไหวและการคาดเดา มากกว่าการใช้เสียงใดๆ ทักษะนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นนักแข่งมืออาชีพครับ ไมเคิลชูมัเกอร์นะครับแชมป์โลก 7 สมัย เคยให้สัมภาษณ์ว่า เขาสามารถรู้สึกถึงการมีอยู่ของคู่แข่งผ่านการเปลี่ยนแปลงของแรงดันอากาศ และการสั่นสะเทือนเล็กน้อยของรถ ความสามารถแบบนี้นะครับทำให้การใช้แตรกลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเลยครับ การไม่มีแตรนะครับส่งผลต่อการออกแบบรถในหลายด้าน นักออกแบบนะครับสามารถมุ่งเน้นไปที่การสร้าง downforce การลดแรงต้านอากาศ และการกระจายน้ำหนัก โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดวางตำแหน่งแตรและระบบไฟฟ้าสำหรับแตรครับ พื้นที่ที่อาจจะต้องใช้สำหรับแตรนะครับ ถูกนำไปติดตั้งอุปกรณ์ที่สำคัญกว่า เช่น ระบบระบายความร้อน ระบบเก็บพลังงาน หรือการจัดเก็บน้ำมันเชื้อเพลิง ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ให้เปรียบเทียบกับการแข่งขันอื่นๆนะครับ เช่น การแข่งขันรถ NASCAR นักแข่งบางครั้งนะครับ ใช้วิธีการสื่อสารที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็ไม่มีการใช้แตรเช่นกันครับ NASCAR นะครับ ใช้ระบบวิทยุสื่อสารที่ซับซ้อน และมีspotter หรือผู้สังเกตการณ์ที่คอยช่วยเหลือนักแข่งในการสื่อสารครับ การแข่งขันรถแรลลี่นะครับ ที่มีการแข่งขันบนถนนสาธารณะที่ปิดเส้นทาง ก็ไม่ได้ใช้เสียงแตรในการแข่งขัน แต่อาศัยระบบสื่อสารระหว่างนักแข่งและ co-driver รวมถึงการใช้สัญญาณต่างๆ ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าละครับ เทคโนโลยีการสื่อสารในฟอร์มูล่าวันนะครับก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ในอนาคตนะครับ อาจจะมีระบบสื่อสารแบบใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีเสียงรับรู้ระยะไกล หรือระบบสั่นสะเทือนที่ส่งผ่านสัญญาณผ่านพวงมาลัย ระบบปัญญาประดิษฐ์อาจถูกนำมาใช้ในการวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่ของคู่แข่ง และให้คำแนะนำแก่นักแข่งแบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องใช้เสียงแตรหรือการสื่อสารด้วยเสียงครับ ดังนั้นแล้วนะครับคำตอบสำหรับคำถามที่ว่ารถแข่งฟอร์มูล่าวันมีแตรหรือไม่ คือไม่มีและไม่ต้องมี เพราะโลกของฟอร์มูล่าวันนะครับ มีระบบสื่อสารที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพมากกว่าแตรรถยนต์ทั่วไปครับ ความเป็นเลิศของการแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันนะครับไม่ได้อยู่ที่การทำให้เสียงดัง แต่อยู่ที่การสร้างความเร็ว ความปลอดภัย และความตื่นเต้นในทุกโค้งทุกเส้นตรง โดยใช้ภาษาที่เหนือกว่าคำพูด นั่นคือภาษาแห่งความเร็วบริสุทธิ์ การโต้ตอบกับผู้ชม หลังจากที่ได้รู้เรื่องราวของแตรในรถฟอร์มูล่าวันแล้ว ผมอยากรู้ว่าคุณเคยสงสัยเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับรถแข่งฟอร์มูล่าวันที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่จริงๆ แล้วมีเรื่องราวลึกซึ้งซ่อนอยู่ครับ หรือคุณนะครับมีคำถามแปลกๆเกี่ยวกับฟอร์มูล่าวันที่อยากให้ผมไปหาคำตอบ ก็สามารถมาแชร์ในคอมเมนต์กันได้เลยครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็น และอาจจะเอาไปทำเป็นคลิปในอนาคตด้วยครับ คุณกำลังอยู่กับ CassyBank Channel ที่ที่รถทุกคันไม่ใช่เหล็กกับล้อ แต่คือเรื่องราว วิศวกรรม และแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่ติดเครื่องฟังจนถึงโค้งสุดท้ายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ